สบายดีเดอ้อลูกค้าพุดีวันที่12เลยเด้อบอรีดเดอ้อออกปาะสาแล้วฮันเมวัสนาบ้านดอนเขียวเหนือเมืองหนองบกเปิดอยู่เดอ้ตอต่อตียังเปิดอยู่มีเฟอร์มีเขาเปียกมีก้อยซีนก้อยชุกก้อยดิบ๊บแต่แมี เครื่องแห่งคองแห่งพวกอาหารผิดเกลือแป้งนัวมูลอนแหละเนาะเื่องดื่มมีต่อมาได้เด้อมีน้ำปั่นน้ำอันนี้ยามแรงมีอาหารแรงอีกเด้่มมือนิเด้อพี่นอกลูกค้าอย่าลืมมาอุดหนุนอย่าลืมมาใส่บริการกันเด้อบริเ้อใจขอบใจลูกค้า มูมาซื้อบิปลาเพาฉันวันที่12เบิดมือ